เร็วๆตามไปเดี๋ยวจองเพิ่ม
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
<laughs>
มาอีกแล้ว
ขอบคุณมากครับอาจารย์
มาอีกแล้ว
บ่ลึกค่ะ จากทางใหญ่ค่ะ นิดนึง น่าจะไม่ถึง10เลยค่ะ ใกล้ๆค่ะ จากทางใหญ่
แสดงว่าสิไปสกล
อย่าเพิ่งสรุปสิ อย่าสรุป
สิเมื่อบ้านบ่ฮอดบ้านดอกพี่น้องห้าเดกดาก
อย่าเอาแน่เอานอนกับหนู <laughs> รถขายโอ่งเลยนี่
แฟนเพลง
เออแม่นมีบ่าวต้น
<laughs> ไปตามไปตามไป
เคยเห็นไหม หมอลำอ้อมผ้า สังกะสีบ่มีอ้อมผ้า
มาเลย
แน่
เอาจริง ๆ เขาอ้อมผ้าจริงๆเด้เอาผ้าอ้อมเอา
อยู่ใส่ล่ะ เอาบ่
เออคน
อยู่ใส่ล่ะ
ข้างหน้านี่คนจะเบิ่งบ่ล่ะมื้อนี้ ระวังคนหลอดเข้าเด้อ
โอ้ย
บ่มีรอด
อืม เอออันนี้แม่โดมล้างแล้วนะนี่
อ๋อค่ะ
ต้นกินอันต้น เจนเอามาต้น
อ๋อ
องุ่นองุ่น
อยู่ใกล้กันเลยมาอ๋อ
อืม
ค่ะค่ะ องุ่นอร่อย
ต้น
<laughs> ดีๆค่ะ เออ เอาต้อนกันเฮ้ยของขึ้นชื่อนะเนี่ย
อืม อืม
เนี่ย
กะหรี่
ยายปวง <laughs> ขนมยายปวง
อะไร
ตอนนี้ท้องฟ้านั้นเป็นสีชมพู
ขนมยายปวง
เอาโซโล่จะไปไสก่อน
คืนนี้
ฮะ เขาใหญ่
เขาใหญ่ไปนอนเขาใหญ่อีก
จองแล้วด้วย <laughs> อันนี้หาชัวร์แต่ใกล้ๆเอง
เพราะว่า
ชั่วโมงเดียวก็ฮอด
กี่อ๋อ จองแล้วใช่ไหมนี่แต่ยังไม่ได้ไป
จองแล้ว ยัง โอ้ยบ่เป็นหยังบ่ได้ฟ้าวจอง2 คืน
จวดจัดเนาะ
ไปแหละเลิกเที่ยวกับหนูก่อน
คือ คืนเนาะ 2 คืน
<laughs> สรุปบ่ฮอดสกล
อันจะบ่ฮอดอุดร
แต่ก่อนเราอยู่
ป้า
ยังสิให้ตามไปอุดรบ่เขาจะเบื่อนะ
เอก มันสิเล่นอะไรเอก
ตามไปอุดร สิให้เขาตามไปอุดรอีก เดี๋ยวเขาสิเบื่อเด้
เอออันนี้อร่อยมาก
ไป
บ่มีไผเบื่อเด้ล่ะ
บ่แม่นบ่
นี่แต่เขาถามหาเนาะ
หา
อืม
ใช่ไหม โอ้ย อายนี่แล้วเนาะ
พร้อมหรือยังครับ
เขาว่าไอ้นางนี่บ่มีเวียกบ่เขาว่า <laughs> เอ้าลือ
ไล่สดขึ้น คนหนูไปอยาก
บ่ได้ซื้อมาอีก เมื่อกี้แวะโลตัสอยู่
แบ่งกันกับแม่โดม
ล่างแล้วล่ะ
อร่อย
ล่างแล้วล่ะวะ
ฮะ
คนขายหั่น จับอัน
ล้างแล้ว
ล่างไปโลด
ล้างแล้วล้างแล้ว เดี๋ยวฉีดให้เอาบ่ล่ะ <laughs> กินได้กินได้
โอ้
กินได้เอา <laughs> อันนี้นะกินได้ไม่ขม แต่อย่ากินเลย <laughs> เออบ่ค่อยฉีด
อาด ปกติ
เลดคืองามเนี่ย
ปกติ ปกตินี่แอลกอฮอล์มันสิฉิวเด้น้องเจนฉีดให้หอมตลอด
อ้า นหอมปันหยัง <laughs> ขี้ก็หอม
ขนาด เดี๋ยวก็ ฉีดก็หอมบ่
ขี้
ฉีดก็หอมปะนะ
ออกมาเด้อ
<laughs> ทายาท
หอมปานใดกูก็บ่ดมเด้อ
<laughs> เอายายไม่รักกันจริงนะนี่
รักปานใดกูก็บ่ดมเด้อขี้
<laughs> เอาก็ต้องแพงน้องแพงนุ่ง
สวยไหมวันนี้สวยไหม
ลองกองก็มี
สวยนะ
หวาน เออ
สวยมากเลยนะ แต่ว่าจะมีคนมาเบิ่งหมูป่ะนี่
หวาน
อ้อมผ้าไหมหมอลำอ้อมผ้า
อ้อมผ่าตัวยังไหลคน
เดี๋ยวอ้อมผ้าเป็นอ้อมอาลีดิบ่นี่
เอาผ้าอ้อมไหมกันสังกะสีไม่มี
เอาคือว่าบ่มีเอาของคนจัดไม่มีเอาสังกะสีมันบ่ไม่ของเฮาแม่นบ่
เออ ไม่มาเออ
สังกะสีไม่มาวันนี้
เอาสังกะสีไม่มา
ก็เลยเอาผ้าอ้อม
ก็เลยเอาผ้ามาล้อม
คือถอดสมัย
ทำไมมานั่งกลางแปลง
เออสมัยก่อนเนาะโอ้ สมัยก่อนก็ผ้าเด้เนาะ
ใช่อ้อมผ้าเฮาก็ยังหลอดอยู่
เออหนังอะเนาะหนัง
หลอดไปเขาตีหัวก็มี
<laughs> ปีนต้นไม้ <laughs> ปีนต้นไม้เบิ่ง
สมัย
อุ๊ย ปีนต้นไม้เบิ่ง
ที่บอก
สระบุรีแหละบอก
อาจารย์นักดนตรีครับที่เราอาจารย์
มาเนี่ยมากันกี่คน
ขอบคุณมากครับอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยคือว่าเฮดโอ
แล้วว่าไปได้พอดีเอาตังค์มาให้น้อง
คือว่าเฮดโอ
งานคืนนี้
เขาไล่ให้กลับ
แหมบาดนี่เต็ม
เขาไล่ให้
เต็ม เต็มคือว่าเฮดโอเต็ม
ลองกองเจ้าแซ่บอยู่บ่ของโลตัสแล้วสิซื้อหยัง ยังหรอ
นั่งสาม
ไฮ นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดี
ได้จอกได้เป็นตัวใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
FC กำลังมา
จะตามจองล้างจองผ่านไปทุกที่
FC
ครับผม
มาจากแก่งคอย
มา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 ดนดนสวัสดีครับดนดนนั่นได้มาเล่นได้ปีหนึ่งเลยเจอหนึ่ง
ต้องว่าดอกสระบุรีกันละ
ไม่3 ปียังไม่เคยมาเลยนั่นเนี่ย
โควิดแต่เนาะ
นี่คนที่เบื้องหลายไว้เถอะ
ใช่
ลำลอมหาเลย
โอเค
จริงเหรอ
ตอนนี้ทำบู
อ้อมผายเลยบอกใช่
เขาลงมาเลย300-400ละ
ปาด
เขาก็อัพ
เอาหยัดพี่น้องโมเสือว่าหมอลำอ้อมผายหรือไปเบิ่งก่อน
เขาอ้อมหนูบ่เห็นผ้ายังบ่อ้อมอ้อมแต่บ่
พี่น้องครับ ย้อนไป 20 ปีขึ้นหลัง ครั้งแรกครับ ที่หมอลำอ้อมผ้าครับผม
เอาเนี่ย
อะไร
ม่วง
ไหนอ่ะ
แดงๆนี่
ไหนหมกม่วง
เอามัน
ว่าแอปเปิลบ่กินได้
มันสมคือบักม่วง
ไม่เอา มันเปรี้ยวไม่เอา
องุ่นก็สิบ่กินแล้วบ่
อยากกินแบน
แดงก็กินได้เอา
<laughs> Thank you โอ๊ย เจ้ากดเปล่าให้เอาแหม Thank you
ไปใส่หัน
เบิ่งเขาอ้อมผ้า
โอ้
มันบ่มีสังกะสีแหม
ก็เป็นตะวิกแตกอีดอก
บ่มีสังกะสีเด้
วิกแตกคักๆ
วิกแตกย้อนหยังหูบ่
เขาเจ้ามุดเขา
เขาหลอดเขา เอาสิเขาพาเขาไปเบิ่ง ครั้งแรกอีหลีพี่น้องหมอลำอ้อมผ้าครับ นี่ครับ บ่มีสังกะสีครับพี่น้อง ไม่มีสังกะสีนะครับอ้อมผาเอารถอ้อมอ้อมเอาครับ นี่ครับ ครั้งแรกเลยครับ ในรอบ โอ้บ่เคยเห็นดอก นี่ครับ เนี่ยหมอลำอ้อมผ้าจริงครับผม อ้อมผ้าจริงนะครับผม ไม่มีสังกะสีนะครับ ครั้งแรก ในรอบ หลายสิบปีเลยนะครับเนี่ยหมอลำอ้อมผ้านะครับผม เอาอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจกับพี่น้องอ้อมผ้าอ้อมสังกะสีกัน อ่านให้กำลังใจกันคือเก่าละพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋ว เขามาเบิ่งมาชมนะครับผม นะครับ ไม่มีสังกะสีนะครับ ระวังข้าวหมดเด้อ เวทีครับเรียบร้อยละ นะ ครั้งแรกกับหมอลำอ้อมผ้านะครับผม นี่ ไม่มีสังกะสีอ้อมนะครับวันนี้ โอ้ หมอลำอ้อมผ้า
ว่าอันบอกเพิ่นว่า
สังกะสีไปใส่
ฮะ
สังกะสีไปใส่
สังกะสีผมมาครับ
เอา
หาบ้านครับ
ผู้จัดบอกเพิ่นฮะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าอันนึกว่าอันหมอลำ ถ้าหมอลำมีอันสังกะสีมาพร้อมพะนะ
ว้าว มา
บ่รู้นะครับ
ก็ เลยเอาแบบนี้เลยนัวบัดนี้
ครับ มีบัตรซื้อบัตรนะครับมีบัตรซื้อบัตรตองตัวแล้วครับผมมีเงินกระรอดผานะครับ
เอาพี่น้อง ซื้อ มุด พ่อใหญ่เสียเจ้าเตรียมไปคอหัวเลยเพื่อได้หลอด
เขาราคารถผมเอามา50 บาท
หมอลำอ้อมผ้าของแท้ครับผม
มาความผาครับเนี่ย
อ้อมผ้าอีหลีครับพี่น้องครับ อ้อมผ้าของแท้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องมื้อแรกมาม่วนนำกันเดี๋ยวก็แสดงแล้วครับประมาณทุ่มหนึ่ง นะครับ หมอลำอ้อมผ้าของแท้ครับผม
ของแท้ของแท้
เกิดมาเนี่ยกำลังเห็นเนี่ยพี่น้อง โอ้ใครอยู่รถเฮามาจอดได้หลายคันเนาะ เขาก็สิเอาไอ้นี่ตอกอยู่มั้ง
เอาก้อนหินนี่แหละครับเอาตรงนี้แหละครับ
ก็ดี
<laughs> มารับออมผาครับ
หมอลำอ้อมผ้าของแท้ครับ โอ้
เอาขาว่าผมไปเห็นว่าล่ะเอารถไปจอด
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับผม ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลินOFFICIAL นะครับผม
สังกะสีบ่มียังมา
กินบ่
ไม่ได้รถ
กินบ่กินบ่
โอ้ยขอบคุณครับ ที่ว่าเอา
อ้อมผ้าของแท้ครับพี่น้อง อ้อมผ้าของแท้ ของแท้อีหลีเลย
วังหมี ออกน้ำเขียว
เอ้า
ตอน
แอปดีดีเนาะ
พอเกิดมาจากวังหมีเอาขาย้อนเนาะโอ้
แอปดี ดี เออ
อากาศเย็นเจี๊ยบเลยอากาศเย็นเจี๊ยบเลย
อืมค่ะ
มันบ่งามก็เอาออกแหน่นี่ก็ได้
ผู้ใดล่ะตั้งล่ะ
ไม่เห็นโดนแล้ว
ไม่เจ้าของล่ะว่าตั้ง
โอ้
อ้อมผ่าแล้วบ่
ฮะ
บอกไปเบิ่งแล้ว
เขา มีไหมมีผ่าอะไรนี่
ก็อ้อมผ้าเอาผ้าดำแล้วก็ ผ้าสายรุ้งด้วยอ้อมเอา ผ้ารุ้งนี่ไหมผ้า
อันนี้คือแบบฉุกเฉินเลยแม่นบ่
งานแรกบอกงานแรก
เชิญ
อ๋อ
งานแรกครั้งแรกเลยล่ะ
งานแรก แรก
ครั้งแรกเลยล่ะ
เออ
บ่ได้เปิดเพลงวะ ยายปวงบ่
โอ้ยเพลง
ครั้งแรก
ก็บ่รู้เรื่อง <laughs>
ครั้งแรกนะครับหมอลำอ้อมผ้าของแท้ครับ อันทางเพิ่นว่าเฮามีสังกะสี
อ๋อเขาเข้าใจว่าอ้าวเหรอเขาเจ้าก็เลยบ่ได้เตรียมให้ก็เออไม่ได้ประสานกัน
เออ เออ เออเขาก็บ่ได้เตรียมหานะครับผม ครับผมขอบคุณกำลังใจนะครับผมครั้งแรกกับหมอลำอ้อมผ้าของ
ให้เข้าใจ <chuckles> บ่เป็นหยังมิติใหม่ <chuckles> มิติใหม่มิติ
มิติใหม่นะครับผม ป้ามาแต่ไสเกาะ
ครับผมมาจาก แก่งคอยครับครับแก่งคอย
โอ้แก่งคอยแก่งคอย
ทับกวางแก่งคอยแหละครับ
สระบุรีนะครับผม
นั่นแหละมาตรงนั้นแหละ
เอามาให้กำลังใจกันเนาะ
มิตรภาพมิตรภาพครับครับครับ ให้โชคให้หมานเด้อ <laughs> ก็สิได้เมื่อ
รับรองว่า สาธุสาธุ
<chuckles>
ก็สิยิ่งเขาอุดรพุ่นมื้ออื่น
แมน
อืม
อ๋อขอบคุณเลยบอก
ใช่อำเภอเพ็ญ
ไม่ได้แวะพักอ๋อเพราะว่าวันที่ 14
อำเภอเพ็ญ
ใช่วัน14ต่อเลย
อำเภอเพ็ญ
แต่มื้อ 13
ก็ก่อนจะไปถึงก็แรงๆ
โอ้เผื่อสิ
เพราะว่านี่เลิกตี 3
ค่ะ โอ้อุดร
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งไปถามเบิ่งคลิปนี้ว่าในกล่องเนี่ยมันใหญ่บ่
อิหยัง
<chuckles> กล้องน่ะมันขยายได้ตัวจริงบ่ใหญ่
โอ้เห็นอยู่ทั่วไปแบบใหญ่เด้
เห็น บ่
กล้องน่ะมันขยาย
ส่วนมากผมสิถ่ายส่วนมากผมสิถ่ายแต่หน้ามันเลยใหญ่
ในกล้อง
อิหยังล่ะ คือเป็นตาม่วนแท้ เอาพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้อง
ม่วนเด้
เอาน้องเจนลาคลิปให้หน่อย เจอกันใหม่
ค่ะ อ๋อเจอกันใหม่ค่ะ <laughs>
เมื่อชาติต้องการ <laughs> โอเคสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>